วัตถุทุกชิ้น ที่อยู่ในบ้านเลยนะ เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ทั้งหมดเหล่านี้มันมาจากผลของทานใช่ไหม เพราะยอมบำเพ็ญทานกุศลมาดีพอสมควรถึงได้สิ่งของเครื่องใช้แบบนี้มา มันมาจากกำลังทานกุศลใช่ไหม เมื่อมันมาจากกำลังทานกุศลถามว่าและเราได้เคยคิดไหมวัตถุอุปกรณ์สิ่งของเหล่านี้เราจะเอาไว้เป็นอุปกรณ์ในการบำเพ็ญทานกุศล เช่นให้ลูกให้สามีให้ญาติมิตรให้บุคคลได้ใช้สอย แม้ที่สุดจริงๆก็คือว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉานที่จะอาศัยใช้บ้างเราก็จะไม่หวง เราจะดำเนินทานกุศล เท่าที่อัตภาพที่จะสามารถระลึกได้มีสติสัมปชัญญะในการระลึก คือวิจัยทุกชิ้นเพื่อจะได้ไม่ให้เป็นที่ตั้งของตัณหามานะทิฏฐิอวิชชาจะได้ไม่ปกปิดไปทำลายความมืดบอดความไม่รู้จริงในเรื่องของวัตถุทาน วัตถุสิ่งของเหล่านั้นทั้งหมด ถ้าดึงเข้ามาวิจัยอย่างนี้ถามว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลาย จะตายขึ้นมาโชฟามาปรากฏเป็นนิมิตหมายคิดว่าควรจะเกิดเป็นอะไรเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ได้ชำระนี่มันเสียหายจริงๆอย่างนี้นะ แล้วมันจะเป็นศีลกุศลยังไงถามเออเราจะเอาวัตถุสิ่งของเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ในการที่ทำตามวัฒนธรรมประเพณีของหมู่อริยชนทั้งหลายเราจะใช้สิ่งของเหล่านี้ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจไม่ได้ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายมีวิธีการวางท่าทีทางใจได้ถูกต้องรู้จักการใช้สิ่งของอุปกรณ์เหล่านี้ตามแบบอย่างของอริยชนที่เขาทำกันนี่เป็นศีลนะ และเราเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ให้ศีลของเราวิบัติ บางคนเจอโต๊ะเก้าอี้เบ็ดเสร็จก็บ่น ทำไมไม่ถูกศีลวิบัติไหม เป็นอุปกรณ์แก่การทำลายศีลตัวเองเฉยเลย เป็นอุปกรณ์แก่การทำลายสมาธิเป็นอุปกรณ์แก่การทำลายปัญญาฉะนั้นมนสิการไว้ไหมว่าโต๊ะเก้าอี้สิ่งของเครื่องใช้ทั้งหลายเหล่านี้จะไม่ให้เป็นอุปกรณ์แก่การทำลายศีลแต่จะเป็นอุปกรณ์แก่การทำศีลให้เจริญขึ้น ทำทานกุศลให้เจริญขึ้นทำศีลกุศลให้ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเอาถ้าพิจารณาอย่างนี้อวิชชาอยู่ได้ไหม ตัณหาอยู่ไม่ได้อุปทานก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเราพิจารณาเรามีปัญญาในการรู้และเข้าใจในการจะวิจัยแยกแยะอุปกรณ์วัตถุสิ่งของเหล่านี้ มองไปทุกชิ้นจะเห็นอุปกรณ์ของการเจริญทานกุศลอุปกรณ์ในการเจริญศีลกุศล และเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิกุศลได้ไหม ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้ว จิตตั้งมั่นโอ้ศีลเราบริสุทธิ์เพราะมีอุปกรณ์เหล่านี้เราไม่เคยทำศีลของเราให้ขาดเลย สมาธิตั้งมั่นได้ อภิจารณาให้เป็นปัญญากุศลก็ได้แท้จริง วัตถุสิ่งของเหล่านี้ก็คืออวินิโพครูปดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา กระแสชีวิตก็คือรูปนามขันธ์ห้า มาสัมพันธ์กันมาเกี่ยวพันก็ชั่วระยะหนึ่งก็ทรัพย์ชั่วคราวสมบัติชั่วคราวฉะนั้นจะทำสิ่งชั่วคราวเป็นประโยชน์สูงสุดในอัตภาพนี้